เอาละครับ เรื่องที่สองของเรามารออยู่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ฟัง เป็นเรื่องของคุณเอกครับ คุณเอกปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี คุณเอกบอกว่ามีประสบการณ์ครับที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนเส้นหนึ่งอยู่ในจังหวัดเลยแหละครับ ผ่านมาเมื่อ สาม ปี และตั้งชื่อเรื่องว่าทิพย์ผวา เรื่องจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เนี่ยครับ คุณเอกอยู่ในสายกับเราครับ สวัสดีครับคุณเอกครับ
ครับสวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีครับคุณเอก
อ่าพี่ขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ยินเสียงผมไหม
อ่าได้ยินครับพี่
โอเค แต่ว่าเสียงเอกดูเบาๆ
เบาใช่ไหมพี่
ใช่ฮะ
เอ่อ
พี่ของรบกวนเสียงดังกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่อ่าได้ยินไหมครับ
ครับ ตอนนี้คุณเอกทำอะไรอยู่ฮะ โทษที
เอ่ออยู่ข้างนอกบ้านนะ
เหรอฮะ
ครับผม
อ่า โอเค นะครับคุณเอก
มันจะมีเสียงลมนิดหน่อยนะครับพี่
ได้ได้ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บรรยากาศรอบข้างได้ฟีลดีเหมือนกัน แต่ว่าคุณเอกบอกว่าอยู่นอกบ้าน บ้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เอ่ออยู่ประมาณเราเรียกว่าเอ่อตีนตีนเขาครับพี่
อยู่แถวตีนเขา
ครับเพชรบูรณ์ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อยู่ที่ไหนนะ อ๋อ เพชรบูรณ์ คนบ้านเดียวกันเลยเราอ่ะ
ครับพี่
อ่า นะครับผม และคืนนี้เอกฟัง The Shock ผ่านทางไหนครับเนี่ย
YouTube ครับ
YouTube นะครับ มา เอกครับ เรื่องนี้นะครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าทิพย์ผวา
ครับ
อือหือ
พอดีเอ่อตื่นเต้นนิดหน่อย
เข้าใจอารมณ์นะ เข้าใจอารมณ์นะใจเย็นนะคุณเอกนะ
ครั้งแรกครั้งแรก
นะครับ
ครับ
อ่ะ เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อพอดีผมทำงานอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งนะพี่
อืม
เอ่อเลิกงานกะบ่ายนะฮะ
ครับ
กับเพื่อนอีกหกคน
อืม
รวมทั้งตัวผมด้วยนะผู้ชายสามคนผู้หญิงสามคนนะพี่เป็นแฟนกันหมด
ครับ ครับ
ก็ตั้งใจจะไปเที่ยวที่เขาค้อกันนะพี่
อือฮึ
พอดีเกิดเอ่อติดต่อน้องที่เขาค้อไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนใจเป็นเอ่อที่อุทยานแห่งชาตินะฮะในจังหวัดเลย
ครับ
ก็ขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติแล้วก็พอดีจังหวะที่ผมขึ้นไปบนยอดอุทยานแห่งชาติ
เออ
เอ่ยชื่อได้ไหมพี่
ได้ครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องถูกไหม
ขึ้นไปที่ยอดภูเรือนะครับ
อ๋อ ที่ภูเรือครับ อืม
พอดีผมเป็นคนปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนั้น
อืม
จังหวะที่ผมมองลงมาพี่มันจะมีถนนด้านล่างอะครับ
ครับ
เอ่อเหมือนยังสร้างไม่เสร็จครับแล้วก็คดเคี้ยวมาผมก็พูดว่าเอ๊ะทางแบบเนี้ยใครมันจะไปประมาณนี้ครับ
เออ คือถนนนี้ยังสร้างไม่เสร็จด้วย ถูกไหมครับ
ใช่ครับหันไปพูดกับเพื่อนนะฮะ
เออ เดี๋ยวนะคุณเอกตอนนี้สัญญาณคุณเอกมันพุบพับพุบพับมากเลยอ่ะ
ชื่อเอกนี่แหละ
พี่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวให้น้องเอ็ม เอ็ม ลองติดต่อกลับไปใหม่นะ ลองลองดูนะน้องเอก เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับใหม่นะครับ อ่าโอเคเพราะสัญญาณมันปุบพับปุบพับมากคุณผู้ฟังเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังจะได้ยินเหมือนขวัญหรือเปล่านะครับแต่ว่าขวัญได้ยินในหูฟังตอนนี้สัญญาณมันปุบพับเดี๋ยวขาดเดี๋ยวหายเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวให้น้องเอ็มโทรติดต่อกลับไปเนาะนะครับสวัสดีคุณโต้งด้วยนะครับคุณโต้งลุ้นมาผิวขาดถูกต้องคุณนิดเดอะช็อคก็เป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยนะครับคุณรอบีอะปทุมธานีก็เป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยคุณนกกี้ส่งข้อมูลมาให้นะครับขอบคุณมากเรื่องราวควันหลงของเรื่องของน้องออยบริจาคได้ค่ะแต่ห้ามคนบริจาคประกาศหรือทำสิ่งใดที่เหมือนเป็นการบอกต่อว่าให้มายืมหรือมารับโลงที่ผู้บริจาคมอบให้วัดค่ะเพราะเป็นเหมือนการสนับสนุนการตายแหละครับเอาล่ะฮะขอบพระคุณมากนะครับและก็คุณยาวส่งมาถามว่าเป็นสมาชิกหรือยังเป็นแล้วแต่ว่า จังหวัดยังไม่ขึ้นเนาะผมว่ารบกวนคุณยาวสมัครมาใหม่นะครับพิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยชื่อเว้นวรรคตามด้วยรหัสไปรษณีย์แล้วก็ส่งมาที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเอาละครับตอนนี้ติดต่อคุณเอกได้เรียบร้อยคุณเอกครับ
เอ่อครับพี่เอ่อชัดไหมฮะ
คุณเอก เอออันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าดีกว่าดีกว่า
ชัดไหมครับ
อือหือมา
อยู่ใกล้เขาครับพี่เลยไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่
โอ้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 อ่ะมานะครับคุณขึ้นไปที่ภูเรือแล้วก็มองลงมาถนนแล้วคุณก็พูดว่า
เอ่อเส้นทางแบบนี้ฮะเอ่อใครมันจะไปอะไรประมาณนี้ครับผม
เออ
สวัสดี อ่าแล้วพวกผมก็ คือมันก็ยังประมาณสักเที่ยงนะครับพี่
ฮะ
เอ่อเราก็เลยไปต่อที่เชียงคานนะครับ
อืม
จนถึงประมาณห้าโมงเย็นนะฮะ
ครับ
ก็กำลังกลับจากเชียงคานนะฮะ กลับจะกลับที่เพชรบูรณ์
ครับ
แล้วพวกผมมาไม่ค่อยชำนาญทางเท่าไหร่ เอ่อเอารถเก๋งไปนะครับพี่
อือฮึ
ขากลับ จนมาถึงเอ่อช่วงประมาณสามแยกครับ
อืม
มีป้าย ด้านซ้าย กับทางขวานะฮะสองทางพี่
อืม
ทางซ้ายเนี่ยก็จะบอกว่ามาหล่มสัก
อือฮึ
ทางขวาก็จะบอกว่ามาหล่มสักเหมือนกันแต่ว่าจะจะใกล้กว่า
ครับ
ทางซ้ายเนี่ยประมาณสิบกว่าโลครับ
อะฮะ
เส้นทางทางซ้ายก็จะเป็นทางถนนลาดยาง
ครับ
ทางทางขวาเนี่ย จะเป็นทางที่เอ่อมีหินนะพี่
อืม
หินที่เป็นสีขาวที่กำลังจะลาดยางอะครับ
อะฮะครับ
แต่แต่ยังไม่ทันได้ทำแต่กำลังจะทำ
ครับ
ซึ่งมันจะด้านขวาเนี่ยทางด้านขวาเนี่ยจะผ่านอำเภอท่าลี่นะครับ
อือฮึ
ติดกับ แม่น้ำ ซึ่งติดกับ ขอบชายแดน ของจังหวัดเลยครับ
ครับ
ผมก็เลยเอ่อแล้วพวกเราก็เลยคุยกันเอาทางนี้แล้วกันมันใกล้กว่าอะไรประมาณนี้ครับน้ำมันเราก็คือเหลือน้อยแล้วครับ
อืมอือฮึ ครับ
ประมาณสักเอ่อเกือบหกโมงฮะ เราก็เลยตัดสินใจ ไปถามชาวบ้านครับผมมีผู้ชายสองคนขับมอเตอร์ไซค์มานะพี่
อืม ๆ
พวกผมก็เปิดกระจกถามแล้วก็ พี่ครับ ทางแบบเนี้ย มันไปไกลไหมครับมันถึงจะเป็นถนนที่มันดีๆอะพี่
อืม
เราก็ถามเขา
ครับ
ชาวบ้านก็บอกว่า โลเดียว
อืม
แกพูดอย่างนี้ครับ พวกผมก็ขับไป เอ่อสามโลแล้วพี่ทางยังเหมือนเดิมอะ
อืม
ทางยังเหมือนเดิมตอนนี้มันก็เริ่มมืดๆแล้วพี่เนาะ
ครับ
มันเป็นภูเขาด้วยนะครับเส้นเนี้ยเป็นภูเขา
อืมใช่ ครับ
ภูเขาสองข้างแล้วก็มีแม่น้ำด้วยสลับกับภูเขาอะไรประมาณนี้ครับแต่ทาง
อือฮึ
ไม่ชันมาก พวกผมก็เลย เราก็ไปถามชาวบ้านอีกรอบดีกว่า ไปเจอเอ่อผัวเมียคู่หนึ่งนะครับแกก็แก่แล้วนะ
อืม อืม
แกเอ่อเอารถ รถไฟเหล็กนะพี่ ที่แบบดัดแปลงมีที่นั่งอะนะพี่นะ
ครับ ครับ
ของเกษตรกร
อืม
ผมก็ถามเหมือนเดิมครับ ว่าทางเส้นนี้ มันไปไกลนะครับ
เออ
อ่ามันถึงจะดี
เออ
มันถึงจะดีนะฮะเป็นถนนลาดยางดีๆครับ
ครับ ครับ
แกสองคนก็บอกว่า สามกิโล
อืม
พวกผมก็ขับกันไปตัดสินใจขับกันไปพี่
อืม
จน เลยสามกิโลแล้วครับ
ครับ
ยังเหมือนเดิมครับถนนยังเหมือนเดิม
อืม
ถนนยังเหมือนเดิมแล้วตอนเนี้ยมืดแล้วครับ มืดแล้วแล้วก็ คือน้ำมันมันก็น้อยแล้วพี่เนาะ
อืม
เราก็เลย เหมือนกับว่าจะกลับหรือว่าจะเดินหน้าต่ออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจว่าไปต่อแล้วกัน เพราะว่ากลับไปเนี่ยปั๊มน้ำมันไม่มีเลย
อืม
ตัดสินใจขับไปเรื่อยๆครับพี่
ครับ
มันไม่มีเสาไฟนะไม่มีไฟ
อืม อืม
ด้านข้างจะเป็นภูเขา ส่วนแม่น้ำนี่เรามองไม่เห็นแล้วนะครับเพราะว่ามืดแล้ว
อืมครับ
อีกด้านขวามือก็จะเริ่มมีเขา
ครับ
โผล่ขึ้นมาแล้วทางไม่ชันก็คือโค้งไปโค้งมา
อืม
จน จนขับไปเรื่อยๆพี่ไม่มีรถสวนและไม่มีรถตามเลยพี่
อืม เราอยู่คันเดียวเลยถนนเส้นนั้น
คันเดียวเลยครับกลางเหมือนกลางภูเขาเลยพี่คันเดียวโล่งๆเลยครับ
ครับ อะฮะ ครับ
แล้วก็ ด้านข้างอะพี่ มันจะเหมือนมันแคบลงมาเรื่อยๆครับ
เออ
แคบจากแบบทุ่งหญ้าด้านข้างอะพี่
เออ
ห่างจากกระจกประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับ
เฮ้ย แคบมาก
สองข้างทางครับ
เออ
คือตอนเนี้ยคนที่ขับอะครับเป็นเพื่อนที่เอกนะฮะเป็นอิสลาม
เออ ครับ
ส่วนแฟนเขาเนี่ยชื่อเจน
อืม
เราก็เริ่มแบบ บนปากบนคอแล้วพี่ แบบว่าขอพรจากพระธาตุนะครับผมว่า
อะฮะ
ขออภัยด้วยฮะที่เข้ามาในเขตจังหวัดเลยแล้วไม่ได้ไปกราบ
ครับ
ไปกราบพระธาตุอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ช่วยแบบเปิดพาลูกช้างออกไปจากที่ที่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ ๆ
ขับไป สถานการณ์เป็นแบบนี้ตลอดเลยจนสามสิบกิโลครับ
เหรอ เออ
ประมาณสามสิบกิโลนะฮะ
ครับ
จนมาถึงสามแยกที่เป็นถนนลาดยางครับ
อืม มาเจอแล้ว อืม
เจอครับพี่แล้วเราก็ไปหาชาวบ้านแล้วเขาก็ถามว่ามากันทั้งนั้นทำไมอะไรเงี้ยครับ
ครับ อื ม ๆ
เป็นทางที่แบบไม่มีใครสัญจรครับตอนกลางคืนครับอันตรายมาก
อื ม ครับ
แล้วถ้าเกิดรถน้ำมันหมดตรงนั้นนะพี่ก็คือไม่มีใครผ่านนะครับ
เออ ๆ ครับ
พวกผมก็เลยหลุดออกมาจากตรงนั้นแล้วก็ถามชาวบ้านเพื่อที่ไปเติมน้ำมันนะฮะ
อืม
เราไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเป็นหัวจ่ายเล็กๆนะครับ
อือ ๆ ๆ ครับ
ตอนนี้ผมก็ถามเจ้าของปั๊มกันก็ถามว่าผมจะกลับเพชรบูรณ์นะครับพี่
เออ
ไปทางไหนครับ
เออ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปทางเนี้ย
เออ
ตรงไปทางเนี้ย
เออ
มันจะมีทางแยกเลี้ยวขวา
ครับ
อีกสองกิโลพี่เจอทางแยกเลี้ยวขวานะพี่พี่ก็เลี้ยวไปได้เลย
อืม อือ ๆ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 
ครับ
ครับ
พวกผมก็ไปกัน
อืม
สองกิโลแล้วครับ
ครับ
ยังไม่เจอทางแยกเลยครับ
เหรอ อือฮึ ครับผม
ผมก็เริ่ม คุยกันนะพี่ว่า
เออ
ทำไมชาวบ้านแถวนี้เขาพูดแปลกๆหรือว่าเราฟังผิดอะไรเงี้ยครับ
เออๆ เออ
แต่เราก็หกคนนะพี่
ๆ ครับ
ได้ยินเหมือนกันนะฮะ
อืม ๆ
ได้ยินเหมือนกันหมดเลย
ครับ
พอขับไปสักพักนึงพี่เป็นลักษณะผู้ชายแก่ๆเสื้อขาวๆนะครับตอนนี้เป็นผู้หญิงขับนะพี่เนาะ
เออ
เปลี่ยนกันละเป็นแฟนเขาขับเพราะว่าเอกขับเนี่ยผู้ชายเนี่ยรถมันเหยียบไม่ขึ้นพี่
ครับ อืม
เปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงขับแล้วก็ไปเอกนี่เริ่มใจคอไม่ค่อยดี
ครับ เออ
ผู้ชายคนนี้แก่ๆมาจากด้านซ้ายของคนนั่งนะฮะด้านซ้ายฝั่งถนนคือมาเร็วมากแล้วพวกผมก็ชน
หือ ชนเขาเลยเหรอ?
ชนครับพี่
เออ
ชนแต่เสียงมันก็ไม่ดังมากเสียงมันแบบก๊อก
เออ เออ เออ
แล้วเขาก็วิ่งมุดไปใต้ท้องรถ
เออ
ผมที่นั่งอยู่ข้างหลังผมก็ชะโงกออกไปดู
เออ
ไม่มีอะไรโผล่มา
คือหลังจากชนแล้ว เหมือนกับรถทับเข้าไปแล้วถูกไหมครับ?
ทับครับแล้วก็กิ้งปุ๊บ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 อะไรใต้ท้องรถไปเลยครับ
ทับเขาทับเขา อา อา แล้วรถก็ต้องเลยไป เลยร่างของคุณลุงคนนั้นไป
เลยไป
แต่ปรากฏว่าพอเลยไปเสร็จปุ๊บ คุณ คุณเอกก็ชะโงกหน้ามาดูนะครับ
ไปโง่ไปดูครับ
เออ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยครับ
เออๆ
แล้วเราก็
ๆๆ เออ
จอดรถ
ครับ
จอดรถดู
อืม
คือปกติถ้าชนอะไรไม่ว่าจะเป็นแมวหรืออะไรตัวเล็ก
อืม
กันชนหน้ารถเก๋งมันต้องมีรอยอะพี่มันเป็นรถเก๋งนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้รอยไม่มีนะฮะ
อืม ครับ
หรือถ้าเป็นคนรถเก๋งพี่ถ้าถ้าชนคนรถเก๋งมันเตี้ยใช่ไหมพี่
เออ เออ
มันต้องเหยียบต้องแบบกระโดดหรืออะไรประมาณนี้มันต้องมีรอย
ครับ
เราก็เริ่มแบบใจคอไม่ดีครับ
อือฮึ
ก็เหมือนเดิมครับพี่เอ่อแฟนของคนขับเจ้าของรถเขาก็ขอพรเหมือนกันพระธาตุอะไรเงี้ย
อืมครับผม
ขอขอให้พระธาตุนำทางกลับบ้าน
เออ ๆ
นำทางกลับบ้านนะครับพี่ก็ประมาณสักสิบสองกิโลนะครับจากปั๊มน้ำมันจนมาเจอรถตู้คันหนึ่ง
อืม
พวกผมอะพวกผมมาขับไม่ได้เร็วครับ
อือฮึ
เพื่อที่จะหาทางแยกเลี้ยวขวาตามที่
ครับ
เจ้าของปั๊มบอกนะครับ
อือฮึ คุณเอก พี่ขวัญนิดหนึ่ง พี่ขวัญขออนุญาตคุณเอกนิดหนึ่ง อะไรที่มันละเอียดมากข้ามไปก็ได้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องละเอียดมากเนาะ
ครับพี่ขอโทษครับผม
ครับขอบพระคุณครับ เชิญครับ
โอเคเอ่อพวกผมไปเจอทางแยกเลี้ยวขวานะครับ
ครับ
มีรถตู้คันหนึ่งขับสวนมาพี่
อืม ๆ
ทะเบียนจังหวัดเลย
อืม
อ่าเราก็เห็นปุ๊บเราก็เป็นท่าตยานปุ๊บเราน่าจะตามเข้าไปนะเขาน่าจะพาเราไปที่ในตัวเมือง
อือ ๆๆอือ ๆๆ ครับ
ที่มันไม่ใช่เขาอะไรครับ
ครับ
รถตู้สวนมาเนี่ยแล้วเขาก็ตีไฟเลี้ยวจังหวะที่เขาเลี้ยวครับก็ในรถก็จะมีคนเยอะแยะไปหมดเลยเปิดไฟหลังรถ
เออ เออ
แต่ก็จะมีคนนั่งเขาก็ใส่เสื้อสีดำครับผู้หญิงผู้ชาย
เออ เออ
หันมามองพวกผมพวกผมก็ขับตามเขาไปขับไปประมาณเจ็ดแปดโลครับพี่
อืม
ขับตามรถตู้คันนี้ไป
ครับ
จนไปถึงทางแยกสามแยกตัวทีนะฮะเป็นถนนดำ
อืม
รถตู้คันนี้ก็จอดตีไฟเลี้ยวขวา
อืม
พวกผมก็จอดต่อท้ายตีไฟเลี้ยวขวาเหมือนกัน
อืม
แต่รถตู้คันนี้ไม่เลี้ยวครับเขาก็จอดอยู่เฉยๆแต่เขาเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้
อ้าว เออ ครับ อืม อือฮึ
แล้วผมก็แบบเอาไงอะ
เอ
อะไรเงี้ยตัดสินใจมองหน้ากันนะครับพี่
อ ๆๆครับ ทำไง?
งั้นแซงแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยก็บีบแตรเขาปิ้นๆว่าเราจะแซงแล้ว
เออ อือฮึ
ทั้งๆที่ตรงนั้นมันไม่มีรถนะพี่
อืม
พวกผมก็ค่อยๆขับแซงเข้าไปเพื่อที่จะเลี้ยวขวา
ครับ
เออหลังรถนะครับรถตู้ครับไม่มีคนสักคนเลยครับ
อ้าว แล้วเมื่อกี้เห็นบอกมีคนเต็มเลย
ครับ
เออ ๆ
จังหวะที่แซงแล้วมันเทียบกับรถตู้พี่
อา
ไม่มีคน
ครับ
แล้วก็คนขับคือ
เออ
ไม่มีหัวครับ
เฮ้ย
พวกผมเห็นเสร็จปุ๊บผมก็มองหน้ากันแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วป้ายก็บอกว่าไปหล่มสักพี่แล้วก็เหยียบไปจนถึงร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อที่จะตั้งสติกันแล้ว
เออ ๆ อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปจอดที่ร้านอาหารแล้วก็
โอ้โอ้ๆ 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 ครับผม อือฮึ
แล้วก็ถามว่าเห็นเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย
เออแล้วทุกคนบอกว่า
เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกันหมดเลย หก คนในรถว่างั้นเถอะ
เห็นเหมือนกันนะพี่
อา ครับ
ผมก็ยังคุยกันอยู่เออเขาไปเที่ยวกันมานะสงสัยเขาไปเที่ยวกันมาแล้วคนเต็มรถเลย
เออๆๆเออ เออ ๆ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  ครับผม
ก็เรื่องก็สั้นๆแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก
อะฮะ นะครับผม อะฮะ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณเอกเนาะ
ตื่นเต้น
แต่ดูเหมือนคุณเอกจะประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ
ครับ
เรื่องราวมันเลยละเอียดเยอะไปหน่อย แต่เข้าใจครับ คนเราบางทีการมาเล่านั่นไม่เป็นไร
ต่อไปเลยพี่
ไม่เป็นไรครับ เข้าใจครับ เข้าใจ เพราะว่าบางทีคนเราจะเล่าหรือว่าถ่ายทอดอะไรเนี่ยนะครับ บางทีมันก็ มันก็ <tsk> มันก็อย่างเงี้ยเนาะ กลัวจะตกหล่นข้อมูลอะไรไป ผมเข้าใจนะครับ ก็คือ
ครับ
ผมว่านะ ที่คุณเห็นรถตู้คันนั้นน่ะเหมือนเขามานำทาง เหมือน ส เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณที่
ใช่ครับหลังจากที่
ที่คุณที่คุณนึกถึงแล้วคุณ
อธิษฐาน
เออ อธิษฐานน่ะ เขาคงมานำทางให้คุณน่ะ เฮ้ย พวกแกต้องเลี้ยวไปทางขวานี่นะ เออแต่ว่าพอเลี้ยวมาเทียบปุ๊บ
ใช่ครับ
พอจะแซงปุ๊บ ปรากฏว่าในรถเนี่ยไม่มีคนอยู่เลย และคนขับก็หัวขาดด้วย โอ้ หลอนดีเหมือนกัน จริง ๆ แล้วเนี่ยกลับเส้นทางปกติก็ได้นะ มันจะอ้อมกว่ากันหน่อยเดียวไม่เป็นไรหรอก
เออไม่รู้คิดยังไงครับพี่
เออ เออ ๆ เขาเรียกว่าคนดวงจะเจอไงเอก
ครับผม
นะ โอเคนี่คือ
เหมือน
อือฮึ ครับ
ดวงตกทั้งหมดเลย
เออ อ้าว ๆ ๆ นะครับ คราวหน้าคราวหลังผมว่าไปเส้นทางปกติที่เขาวิ่งกันแหละ ไกลหน่อย แต่มันก็ยังมีปั๊มน้ำมันระหว่างทาง เพราะว่าบ้านพี่ก็อยู่หล่มสักไง พอเอกเล่าเรื่องนี้มาพี่ก็นึกภาพออกว่ามันเส้นไหนอะไรยังไงนะครับ
ใช่
เนาะ
นึกออกที่เคยไปเส้นนี้แหละ
โอเคๆ นึกออก ๆ นะ โอเค คราว คราวหน้าคราวหลังไปเที่ยวก็กลับทางปกตินะครับ ได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับเอก
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ